สวัสดีครับ พบกับ Tum Betta นะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิก FC ทุกท่าน สมาชิกใหม่สมาชิกเก่านะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาส่องดูลูกปลาแรกเกิดนะครับ ลูกปลาแรกเกิดตั้งแต่เราอนุบาลมาแรกเกิดนะครับ เรายังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ นี่คือผมค่อยๆเติมน้ำมาทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆนะครับ จนลูกปลาครบ1 เดือน เราจะมาสังเกตดูว่าลูกปลาไม่มีลูกปลาคอกไหนนอนอยู่ใต้ก้นกระมังเลยนะครับ นี่คือเป็นสัญญาณทำให้เรารู้ว่าน้ำเริ่มเสียแล้วนะครับ เราควรทำการเปลี่ยนน้ำทันทีนะครับ ก่อนที่ลูกปลาเราจะร่วงตายนะครับ สังเกตดูง่ายๆนะครับ ปลาสามคอกเป็นลูกปลากัดป่านะครับ ไม่มีลูกปลาตัวไหนนอนก้นเลยนะครับ นอนก้นกระมังเลยมันเป็นสัญญาณนะครับ อันตรายนะครับ เราต้องรีบเปลี่ยนนะครับ รีบเปลี่ยนน้ำทันทีเลยนะครับ เปลี่ยนน้ำ100%เลยนะครับ นี่อีกคอกหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีลูกปลานอนก้นนะครับ อายุเท่าๆกันเลยนะครับ ห่างกันแค่วันสองวันนะครับ ครบ1 เดือนเมื่อวันที่ 10ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ครับ น้ำเราก็ครบ1 เดือนนะครับ นี่คือสัญญาณที่เราต้องเปลี่ยนน้ำแล้ว นี่ครับ นี่เป็นมหาชัยศรีนาคนะครับ ลูกปลากัดป่า1 เดือนนะครับ โตช้านะครับ ลูกปลากัดป่านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ